สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้ลูกค้า Toyota FORTUNER เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านแนะนำเป็นยางตัวไหนค่ะ นี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้กับลูกค้านะคะ เป็นยาง NITTO รุ่น เอ็น ที สี่ สอง ศูนย์ SD ไซส์ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นมีรับประกันบัตรบวมแตกให้ลูกค้า หกสิบ วันแรกบัตรบวมแตกฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ หรือจะแวะเข้ามาที่ร้านนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัล ฝากลูกค้ากดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ดอกยางออกแบบมาเพื่อลูกค้าที่ขับรถด้วยความเร็วนะคะ ช่วยในการยึดเกาะถนนได้ดีเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งทางใช้ได้ทั้งถนนเปียกแล้วก็ถนนแห้งนะคะ ตัวนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota FORTUNER ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง NITTO เอ็น ที สี่ สอง ศูนย์ SD นะคะไซส์ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นมีรับประกัน หก บาทบวมแตกให้ลูกค้า หกสิบ วันเคลมเส้นใหม่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า FORTUNER มากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max ค่ะสวัสดีค่ะ